You blame some of my juice with your coconut cream. Some rum and shake it out, tastes like a summer dream. You made
สวัสดีครับ สำหรับช่วงนี้ก็จะมา แนะนำการเข้า Google Classroom โดยใช้โทรศัพท์นะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปที่ Play Store นะครับ Play Store ที่อยู่ ในโทรศัพท์นะครับ เพราะเราต้องทำการดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Classroom นะครับ ก็พิมพ์ Google Classroom นะครับ หรือจะ Classroom ก็ได้นะครับ ก็จะได้เป็น Google Classroom นะครับ พอเราได้ Google Classroom แล้วนะครับ เราก็ทำการติดตั้งนะครับ ระบบก็จะดำเนินการติดตั้ง Google Classroom นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับก็ให้เราเปิด Google Classroom ออกมานะครับ จะเปิดออกมาแบบนี้นะครับ หรือว่า ในการใช้ครั้งต่อไป ก็ จะมันจะมีอยู่ที่ด้านหน้าเดสก์ท็อปของโทรศัพท์เลยนะครับ เราก็เริ่มต้นใช้งานนะครับ แล้วก็ต้องเลือกว่าจะเอา Gmail ตัวไหนนะครับ เช่นเลือก Gmail ตัวนี้ก็เลือกแล้วก็ตกลงนะครับ ระบบก็จะพาไปที่ Google Classroom นะครับ เหมือนกันด้านบนนะครับจะมีเครื่องหมายบวกนะครับ ก็ไปกดเครื่องหมายบวก แล้วก็เลือกเหมือนกันเมื่อกี้ที่เรื่องของโน้ตบุ๊กนะครับ ก็คือ เลือกเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ แล้วก็ใส่รหัสชั้นเรียนนะครับ เหมือนกับที่โน้ตบุ๊กนะครับ สำหรับรหัสชั้นเรียนนะครับ ก็สมมุติว่าเป็นวิชาที่สองนะครับ ของคุณครูการวีนะครับ วิชาที่สองก็คือ วิชา การประมวลโปรแกรมประมวลคำนะครับ เป็นม หนึ่ง เหมือนกันนะครับ รหัสก็จะอยู่ด้านขวานะครับ รหัสก็คือตัวนี้นะครับ เราก็ต้องไปใส่นะครับ ที่ ที่โทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วก็ไปใส่ที่โทรศัพท์ของเรานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วด้านบนมันจะมีคำว่าเข้าร่วมก็ ไปติ๊กที่คำว่าเข้าร่วมครับ ระบบก็จะพาเราเข้าไป ห้องเรียนนะครับของคุณครูการระวีนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นวิชาที่สองนะครับ เรามีกี่วิชานะครับที่เราเรียนกับคุณครู เราก็ เข้าร่วมนะครับ ทุกวิชานะครับ เนี่ยก็จะเข้าไปนะครับเป็น รายวิชาที่สองนะครับ ก็เข้าไป ตามนี้นะครับ ซึ่ง ก็สามารถที่จะเรียนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ เข้า ห้อง Classroom นะครับ โดย ที่โทรศัพท์นะครับ และปกติในการครั้งครั้งที่สองที่เราจะเข้านะครับ เราก็ไปเข้าที่ไอคอนที่อยู่ที่โทรศัพท์เลยก็ได้นะครับ มันจะเป็นไอคอนที่ชื่อว่า Classroom นะครับ อยู่ที่โทรศัพท์ ถ้าเราต้องการเข้าเราก็ไปติ๊กที่ ตัวไอคอนตัวนี้นะครับ มันก็จะเข้ามาที่ Classroom ของเราเลยนะครับ ก็คงจะจบ การ แนะนำนะครับ การเข้า Classroom นะครับ โดยใช้โทรศัพท์นะครับ ขอบคุณครับ
You blame some of my juice with your coconut cream. Some rum and shake it out. Tastes like a summer dream. You make